สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ วันนี้พบกับเหรียญเจริญลาภเจริญยศ 99หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ จัดสร้างปี 2563 นะ อันนี้น่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับ รู้แต่ว่ามี 4 เหรียญนะ เดี๋ยวแกะดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห ของหายากด้วยเนี่ย สร้างน้อยด้วยนะครับ พอดีเพิ่งได้มาอยากให้ FC ได้ดูกันมาดูกันครับ สร้างน้อยด้วย โอ้โห สร้างจัดสร้างน้อยแกะสดๆหนึ่ง อุ้ยนี่ว่าตัวแถมยกลังเนื้อเงินนะ ชุดกรรมการหรือเปล่าก็น่าจะเป็นชุดกรรมการ4เหรียญนะแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนี่งานเข้าเลยนะหนึ่งชุดเป็นอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งชุด4เหรียญนะครับ หนึ่งชุดได้4อ๋อเป็นชุดกรรมการนะครับ โอ้โหไปรายการหายากเลยขอซูมเลยดีกว่าครับ ชุดกรรมการพัดยศด้วย นะครับเหรียญแรกดูครับมาดูเนื้อกัน โอ้โห ลงยาขาวนะครับ มีต่อโค้ดอะไรไม่ดูด้วยโอ้โหยันเต็มไปหมดเลยนะ รุ่นนี้ครับปี63ด้วยนะครับมาดูข้างหลังมีอะไรหรือเปล่า ข้างหลังเขียนว่าโอ้โหกรรมการครับนี่ต่อโค้ดกรรมการเป็นชุดกรรมการนะครับ นี่เป็นชุดกรรมการนี่ต่อกรรมการอยู่นี่นะครับ ข้างบนก็ตัวณ อีกแล้วนะครับ ตัวณ นี่หมายเลข16180นี่อย่างเงี้ยนะครับข้างล่างเขียนว่าอายุ99ปี2563นะครับมาเดี๋ยวดูขนาดกัน ขนาดก็ทั่วไปครับนี่ขนาดก็ 2.5 เซนนะครับ 2.5 เซนกับ3เซนนะครับนี่3เซนรวมห่วงนะครับโอ้โหถ้าไม่รวมห่วงก็ 2.5 อันนี้เหรียญแรกนะครับเหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้ออะไรบ้างนะครับผมดูนี่น่าจะเป็นเนื้อโอ้โห ดูครับลงยาจีวรพื้นแดงขอบแดงโอ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดา โอ้หมายเลขเดียวกันทั้งหมดเลยป่ะครับเนี่ย หมายเลข180ทั้งหมดเนี่ยครับชุดกรรมการเมื่อก่อนก็จะเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ เป็นลงยาเขียวโอ้โหมีลงยาเขียวลงยาแดงลงยาขาวนะ โอ้โหเนื้ออะไรครับเนี่ยเนื้อมหาชนวนหรือเปล่า หมายเลขเหมือนกันทั้งหมดสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อนี่เลยครับ เนื้อชุบทองโอ้โหชุบทองลงยาจีวรพื้นแดง ขาวแล้วก็น้ำเงินครับโอ้โหข้างหลังก็เขียนว่า180เป็นเลขเดียวกันทั้งหมดต่อโทษนะตัวล่างนี่คือชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการใครเช่าหาบูชาก็ลอง เช่าหาบูชาได้กับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมชอบก็ชอบสองเนื้อนี้เลยนะครับ นี่สองเนื้อนี้โอ้โห เป็นรูปพัดยศด้วยนะครับ สวยงามกับชุดกรรมการรุ่นเจริญลาภเจริญยศอีกหนึ่งรุ่นปี2563ครับขอให้ท่านเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ